สวัสดีค่ะ พี่นางปรองปราสุขุสุขคน วันนี้จะพามาปรุงลาบหมูแซ่บๆพี่น้อง วันนี้ยายละเอียดจะพาไปทำบุญที่วัดกันนะคะ วันนี้วันแม่แห่งชาติจ้า นี่นะคะ เราจะมาทำลาบหมูถาดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย ตอนนี้ก็ใส่พริกใส่ข้าวคั่วใส่แป้งนัวแล้วก็น้ำปลา แล้วก็เกลือเล็กน้อยแล้วนะคะ แล้วก็กระเทียมดองน้ำบักนาวแล้วนะคะ พี่น้อง ปรุงแล้วนะคะแซ่บแล้ว ได้รสชาติที่เราชอบและต้องการแล้วนะคะยายละเอียดสิพามาใส่ผักด้วยบาดนี้เออเอาใส่น้ำบักนาวดองจักน้อยนะคะ อืมพอออกหอมไปลอยไปลอยหวานนิดๆนะคะ หอมน้ำกระเทียมดองพี่น้องน้ำกระเทียมดองนะคะ หัวเฮาก็ใส่แล้วนะคะ ต่อไปยายจะมาฮะพามาใส่ผักนะคะ ใส่ผักหอมกันพี่น้องนะคะอืมลาบหมูจ้าลาบหมูจ้าแซ่บๆหอมๆตอนเช้าๆนะจ้านะจ้า มามาคนลาบแซ่บๆคนแซ่บๆเฮ็ดไปวัดพี่น้องนะคะ ไปทำบุญวันแม่กันจ้า อือหือ อือหือน่ากินไหมคะ น่ากินไหมคะ น่ากินไหมคะ อือหือ อือหือ หอมฉุย หอมฉุยนะคะ หอมเครื่องพี่น้อง อืม มาค่ะ มาชมหน้าตาลาบหมูกันนะคะ ใส่เครื่องเยอะๆเลยนะคะ มีอะไรบ้างเครื่องก็ใส่เข้าไปนะคะ เครื่องในนะคะ อร่อยอร่อยจ้า เดี๋ยวไปเจอกันตอนทำเสร็จแล้วนะคะไปค่ะไปร่วมทำบุญที่วัดกันนะคะ แซ่บๆล่ะพี่น้องแซ่บๆสวัสดีค่ะ สวัสดีวันแม่นะคะ มาค่ะ พามาคนลาบ คนลาบหมูแซ่บๆพี่น้องนะคะ ไปทำบุญที่วัดกันนะคะกะละมังใหญ่ๆเลยนะคะ แซ่บแล้วเด้อนี่พี่น้องปรุงแล้วอร่อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาผักมาโรยข้างหน้านะคะเพื่อความสวยงามนะคะเราก็จะเอาไปวัดกันนะคะแซ่บๆมาพี่น้องมาไปทำบุญกันค่ะวันแม่แห่งชาตินะคะ สวัสดีวันแม่ทุกคนนะคะ หอมฉุยหอมฉุยเลยนะคะ เครื่องหอมเครื่องลาบหมูของเรานะคะ มาค่ะ มาทำบุญกันที่วัดกันนะคะ สวัสดีวันแม่ทุกคนค่ะไปไปร่วมทำบุญกันค่ะ ลาบหมูอร่อยอร่อยหม้อใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ข้าวสวยหนึ่งหม้อค่ะ ไปไปร่วมทำบุญวันแม่กันนะคะ วันนี้นะคะทำลาบทำลาบหมูพี่น้องนะคะเฮาสิได้มีโชคมีลาภนะคะ มาค่ะไปร่วมทำบุญด้วยกันนะคะภูมิพลขวัญปวงชนประ ชาชาติไทย ขัตติยะ หัวใน จุดลมโพลมใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกลิกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี น้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำคมควรชวนให้ลูกหวัง แต่ลูกแต่ พื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกลิ่นทดแทนไม่สิ้น พระคุณแม่เอ๋ย
คลานิสัจจังวิหายมติสัจจักวาลเกตุปานทาพิโรปิตมนังอติอันตพุท ยังปฏิปัจจโตทิตวามุนิโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังลานินันโท วิพุทธังมหิติพุทเตระเทระพุทธเทนะธรรมาปจันโตเยโตปฏิสมินาทิตวามุนิโต ตัสสะภวตุเตชยมังคลานิทุกขาเยปิพุทธเกนะสุขัง ทังรามังวิสุทธิมุตุเมติปตาพิตานังญาณังคะเก ทิตวามุนิโตตันเต ภวตุเตชยมังคลานิ เปตานังอุปกปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ
ปู่ทองดวงสุวรรณโกฏย่าทองคำสุวรรณโกฏ อาจารย์ประดงรัตน์สุวรรณโกฏ มาภาวะสุวรรณโกฏ นางประภัสสรสุวรรณโกฏด้วยโชค รับกุศลผลบุญลูกหลานเฮ็ดไปให้เด้อนายประเสริฐทองนาคนางพิยดา นางอมร วันทองนาค มารับกุศลผลบุญที่ น้อง ป้าเอาอาเฮ็ดให้เด้อ มีความสุขความสุขสิ่งใด มีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ รับ ลูกหลานให้ผู้เฒ่ามีความสุขสุขภาพแข็งแรง เดินทางตลอดปลอดภัยมีความสุข มีทรัพย์มีเงินมีทองทำมาค้าขึ้นเด้อ